อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 ธันวาคม ประเด็นหลังเกมและตัดเกรดคะแนนนักเตะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงบุกคว้า 3 แต้มหลังเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-2 เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกมาเยือนทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ยังไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา โดยเกมนี้โอเลกุนาโซชาจัดแผนมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิม นายทวารเป็นดีนเฮนเดอร์สัน 4 กองหลังมีอเล็กซ์เตลเลส แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ลินเดเลฟ และก็อารอนวันบิซากา 2 มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้เป็นเนมันยามาเตชกับพอลป็อกบา 3 ตัวรุกมีมาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่ fernandes และก็เมสันกรีนวูด ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาน เริ่มต้นเกมมาได้แค่ 5 นาทีเท่านั้น เจ้าบ้านก็ได้ประตูขึ้นนำก่อน จากความผิดพลาดของดีนเฮนเดอร์สันที่ออกบอลช้าแล้วไปติดบล็อกจอห์นเฟล็กก่อนจะกระดอนไปเข้าทางเดวิดแม็กโกรดิกแปซ้ำลงๆเข้าไปทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกนำก่อน 1-0 ทว่าหลังจากนั้นนาทีที่ 26 ปีศาจแดงก็ตีเสมอจนได้โดยเป็นจังหวะที่วิกตอร์ลินเดเลฟวางยาวให้กับมาคัสแรดฟอร์ดดูดบอลลงอย่างเหนือชั้นก่อนจะยิงด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงาม ต่อจากนั้นนาทีที่ 33 ปีศาจแดงก็พลิกแซงเป็น 2-1 จนได้ จากลูกเปิดอย่างเหนือชั้นของพอลป็อกบาให้มายังอองโตนี่มาสยานยิงจังหวะแรกติดเซฟของแอรอนแรมสเดลแต่ทว่าก็ซ้ำเข้าไปได้ ต่อจากนั้นอีกแค่นาทีเดียวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบได้ประตูที่ 3 จากจังหวะยิงด้วยซ้ายของมาคัสแรดฟอร์ดแต่ทว่าแอรอนแรมสเดลก็ใช้เท้าเซฟออกไปได้อย่างหวุดหวิด ทำให้จบครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมานำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ 2-1 ในครึ่งหลังเริ่มเกมมาได้ประมาณ 7 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาได้ประตูทิ้งห่างเป็น 3-1 จากจังหวะที่บรูโน่ fernandes ไหลบอลให้กับอองโตนี่มาสยานก่อนจะแตะเบาๆให้กับมาคัสแรดฟอร์ดยิงเข้าไปกลางประตูทว่าอารอนแรมสเดลกลับล้มตัวเซฟช้าจึงกลายเป็นประตูที่ 3 ทำให้ปีศาจแดงนำห่างเป็น 3-1 ในช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพยายามจะทวงประตูคืนอย่างหนักและนาทีที่ 87 ก็ได้ประตูไล่มาเป็น 3-2 จนได้จากจังหวะเตะมุมที่จอห์นเฟล็กเปิดโด่งเข้ามาวิกตอร์ลินเดเลฟพยายามจะโขกสกัดแต่ทว่าไปโดนหัวของเดวิดแม็กโกรดิกกระเด็นเข้าประตูไปซะงั้นทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตามมาเป็น 3-2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกือบจะได้ประตูตีเสมอสุดๆจากลูกยิงของลิสมูเซตแต่ทว่าดีนเฮนเดอร์สันก็ปัดออกไปได้ซึ่งถือเป็นเซฟสำคัญในเกมนี้ของเจ้าตัวเลยทีเดียวหลังจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้จบเกมปีศาจแดงบุกมาคว้า 3 แต้มด้วยการเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 3-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว 12 นัดมี 23 แต้มรั้งอยู่ที่ 6 ของตารางคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ 5 แต้มแต่ก็แข่งน้อยกว่า 1 นัด หลังจบเกมโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ด้วยเขาหวังว่าอยากจะให้ลูกทีมแก้ปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นในบ้านให้ได้ เพราะว่าฟอร์มนอกบ้านตอนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมาก หลังจากคว้าชัยชนะมาแล้ว 6 เกมติดต่อกัน โดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้มันจะง่ายกว่านี้นะ ตอนที่เรานำห่างอยู่ 3 ประตูต่อ 1 แต่ทว่าเราก็แผ่วลงไป จังหวะลูกเตะมุมที่พวกเขาได้ประตูที่ 2 ไล่มา ผมมองว่ามันไม่ใช่เตะมุมนะ แต่เมื่อสุดท้ายบอลมันเข้าประตูไปแล้ว มันจึงกลายเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับเรา ซึ่งเราก็ไม่สามารถคุมเกมได้เลยในช่วงนั้น สำหรับฟอร์มในบ้านของเรา เราจำเป็นต้องแก้ไขโดยด่วน ประเด็นในตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือว่าในบ้านก็ได้ที่ไม่มีแฟนบอล เพราะทีมของเราต้องทำความคุ้นเคยกับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ไม่มีคนดูมากกว่าสนามเหล่านี้ สำหรับเกมต่อไปในวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดจะถือว่าเป็นเกมที่สำคัญอย่างมาก เพราะเรารอคอยเกมแบบนี้มานานหลายปี และเราเองจะเตรียมพร้อมให้ดีสำหรับเกมแบบนี้แน่นอน ทางด้านศูนย์หน้าอย่างมาคัส แรชฟอร์ดที่ยิงไป 2 ประตูในเกมนี้ ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ว่า มันเป็นอีกครั้งที่เราตอบสนองได้ดีหลังจากที่โดนนำไปก่อน เรายิงคืนได้ 3 ประตู และถ้าหากว่าสุดท้ายเราสามารถปิดเกมนี้ได้ มันคงจะเป็นงานที่ง่ายมากกว่านี้เยอะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสู้ได้ดีตลอด 90 นาที ตอนนี้ทีมของเราจะมองไปทีละเกม เพราะว่าอันดับมันมีขยับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ไว้ค่อยมาดูแล้วกันว่าในช่วงท้ายฤดูกาลเราจะไปจบตรงไหน ประเด็นหลังเกมปีศาจแดงบุกคว้า 3 แต้มที่บรามอลเลนส์ ประเด็นที่ 1 ปีศาจแดงเครื่องร้อนช้าอีกแล้ว เกมนี้ถือเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 6 ที่ปีศาจแดงตามหลังคู่แข่ง และก็สามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้ แถมยังเป็นการคว้าชัยชนะในเกมเยือนได้ 10 เกมติดต่อกัน ทำให้กลายเป็นทีมที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุดอังกฤษ ที่สามารถคว้าชัยชนะได้ 10 เกม หลังจากที่สเปอร์เคยทำได้ในปี 1960 เชลซีทำได้ในปี 2008 และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ในปี 2017 ประเด็นที่ 2 อองโตนี่ มาซิยานยิงประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกได้สักที หลังจากเกมพรีเมียร์ลีกผ่านมาแล้วกว่า 12 นัด อองโตนี่ มาซิยานเพิ่งจะควานหาประตูแรกในเกมลีกได้ โดยต้องใช้เวลารวมนานกว่า 683 นาทีในการยิงประตูนี้ แถมในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนอกจากจะยิงประตูได้แล้ว เจ้าตัวยังทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ในการจ่ายบอลให้กับมาคัส แรชฟอร์ดยิงประตูที่ 3 แถมในเกมนี้อองโตนี่ มาซิยานยังเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้กับทีมได้มากที่สุดคือ 3 ครั้ง นอกจากนี้ยังจ่ายบอลเข้าเป้าถึง 93% ถือว่าฟอร์มของเจ้าตัวเริ่มจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยบ้างในเกมนี้ ก็หวังว่าในเกมต่อไปอองโตนี่ มาซิยานจะทำได้ดีเช่นเดิม ประเด็นที่ 3 ดีนเฮนเดอร์สันพลาดไม่น่าเชื่อ ก่อนเกมนี้แฟนปีศาจแดงหลายคนอยากจะเห็นฟอร์มของดีนเฮนเดอร์สันลงสนามเป็นตัวจริงบ้าง และโอเลกุน่าโซชาก็จัดให้ทันทีทว่าเริ่มเกมมาได้แค่ 5 นาทีเท่านั้นเจ้าตัวก็ทำผิดพลาด เมื่อออกบอลช้าทำให้เดวิดแม็กโกดิกตามซ้ำจ่อๆให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกนำก่อน1-0ทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ทำได้ดีมากขึ้น และก็มีจังหวะเซฟสำคัญในช่วงท้ายเกมด้วย ประเด็นที่ 4 พอป็อกบากับบทบาทผู้เล่นหมายเลข 6 แม้ว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพอป็อกบาจะตกเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนัก ว่าเขาต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ทว่าโอเลกุน่าโซชาก็ยังส่งเจ้าตัวลงสนามอย่างต่อเนื่อง และในเกมนี้ถือว่าป็อกบาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีออกบอลช้าบ้างทำบอลเสียบ้างทว่าบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางของทีมที่คอยเปลี่ยนจังหวะของเกม ก็ถือว่าเจ้าตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว และวันนี้ก็มี1แอสซิสต์เหนือชั้นในการจ่ายบอลให้กับอัลโตนิมาซิยาหลุดเข้าไปยิงประตูที่ 2 มาถึงช่วงประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมบุกเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-2 ดีนเฮนเดอร์สัน 6 คะแนน จังหวะเสียประตูแรกต้องบอกว่าพลาดเต็มๆ และก็น่าจะเป็นประเด็นถกเถียงกันในอีกหลายวันทีเดียว แต่หลังจากนั้นก็ถือว่ามีจังหวะเซฟสำคัญอยู่บ้าง โดยเฉพาะจังหวะในช่วงท้ายเกมที่เซฟลูกยิงของลิสมูเซตได้อย่างยอดเยี่ยม อารอนวันบิซาก้า 7 คะแนน วันนี้เกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แท็กเกิลชนะคู่แข่งมากถึง 4 ครั้ง ทว่าในการเติมเกมรุกเจ้าตัวดูมีอาการล้าเล็กน้อย อเล็กซ์เตลเลส 6 คะแนน ในเกมนี้อเล็กซ์เตลเลสไม่ต้องพะวงเรื่องเกมรับมากนัก ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสเติมเกมรุกอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้สร้างโอกาสสำคัญให้กับทีมมากเท่าไหร่ วิกตอร์ลินเดเลิฟ 8 คะแนน เกมนี้ถือว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ จัดการบรรดาแนวรุกคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัด แถมยังสามารถทำได้1แอสซิสต์ในการวางบอลยาวให้กับมาคัสแรดฟอร์ด ยิงประตูตีเสมอเป็น1-1 แฮร์รี่แม็กไกวร์ 7 คะแนน เกมนี้ความเด่นอาจจะเป็นรองวิกตอร์ลินเดเลิฟ แต่ทว่าก็คุมเกมรับได้ดีเช่นกัน เนมันยามาติช 7 คะแนน เกมนี้เจ้าตัวอาจจะไม่ได้เด่นมากนักในการปั้นเกมขึ้นไป แต่ก็ทำได้ดีในด้านของเกมรับที่คอยดักบอลจากคู่แข่งได้อยู่หลายครั้ง พอป็อกบา 7 คะแนน จังหวะซีดานเทิร์นหลุดตัวประกบผู้เล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจนนำมาสู่ประตูที่ 3 ของทีมถือว่ายอดเยี่ยมมาก และโดยรวมถือว่าฟอร์มของเจ้าตัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และก็ทำได้1แอสซิสต์ในเกมนี้บรูโน่ fernandes 7 คะแนน เกมนี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่มีประตูแล้วก็แอสซิสต์แต่ทว่าก็เป็นส่วนสำคัญในเกมรุกของทีมอยู่เหมือนเดิม และประตูที่ 2 กับ 3 ของทีมเขาก็มีส่วนร่วมทั้งหมด เมสันกรีนวูด 6 คะแนน เมสันกรีนวูดมีการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ แต่ทว่าก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เพื่อนสามารถจ่ายบอลให้ง่าย ได้อยู่ตลอดเวลา มาคัส แรชฟอร์ด 9 คะแนน ประตูตีเสมอ1-1ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมอย่างมาก และในวันนี้เขาเองก็ใช้ทั้งทักษะ ความเร็ว เล่นงานแนวรับคู่แข่งได้อย่างเมามัน แถมยิงได้ 2 ประตูในเกมนี้ ซึ่งถือเป็นประตูที่ 4 ของศึกพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัว อองโตนี มาซิยาน 7 คะแนน เกมนี้อองโตนี มาซิยานมีผลงานดีขึ้น มีความมุ่งมั่นในการเล่น และก็ยิงได้ 1 ประตูจากจังหวะจ่ายของพอล ป็อกบา ตัวสำรองควนมาต้า 5 คะแนน มาต้าลงมาแล้วมีโอกาสยิงประตู แต่ทว่าหลังจากนั้นก็หายไปจากเกม ดอนนี่ ฟานเดอเบก 5 คะแนน มีอยู่หนึ่งจังหวะที่เจ้าตัวน่าจะจ่ายบอลให้กับมาคัส แรดฟอร์ด หลุดเข้าไปฝังประตูที่ 4 แต่ทว่าเจ้าตัวก็เลือกจ่ายบอลย้อนหลังแบบไม่น่าเชื่อ สกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่มีคะแนนเพราะว่าลงมาช้าเกินไป หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม